อ่ะเอาละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมมาอีกแล้วครับบ้านหลังนี้นะผมนะ มาเดี๋ยวเราจะเรียนต่อให้มันเสร็จไปเลยนะผมนะก็ฝั่งนี้ก็มีแต่งานเดิมโอ้โหดูรถดิทุกคน โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยทุกคนโอ้โหก็มาครับผมนะ เหลือบ้านอยู่3หลังใช่ไหมโอ้รถเอียง เหลือบ้านอยู่3หลังนะผมใช่แล้วเปล่าวะ3ใช่ หลังนี้ทำไปก็เหลืออีก2นะผมโอ้โหเราทำไปแล้ว3นะครับ โอเค เราก็จะวนมาทำเรื่อยๆนะวนมาทำเรื่อยๆนะผมนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำงาน clearing ที่ตรงนู้นด้วยนะผมไป clearing นะผม ก็ไม่รู้ว่า clearing เสร็จก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเนาะนะครับผม โอเคขุดกันเลยครับผม คือบอกได้เลยว่าผมไม่เคยเล่นมาไกลถึงขนาดนี้นะครับ โอ้อันนี้คือเล่นมาไกลมากครับเนี่ยโอ้โหไม่คิดว่าเกมนี้มันจะ สร้างอะไรมาไกลขนาดนี้ครับผม ดูดิถนนหมู่บ้านนี่โอ้โหเป็นแถวเลยนะผมนะ สุดยอดจริงเลยครับ เนี่ยจากเป็นป่านะครับนี่ใครได้เห็นดูตอนแรกๆนะครับผมจากเป็นป่าเลยนะเนี่ย ต้นไม้นี่เยอะพอสมควรเลยนะครับผม จากเป็นป่าดูดิกลายเป็นอะไรเดี๋ยวกลายเป็นเมืองกลายเป็นบ้านพักโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ นี่เขาน่าจะทำแบบ เป็นยาวมาเลยเนาะไม่ต้องทำซอยเนาะ มันก็ไม่อะไรล่ะ <coughs> มันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายเนาะ ถ้าทำเป็นแบบยาวมาเลยนี่ได้อีกหนึ่งหลังเลยนะครับนี่ ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมยอดมากครับ ไม่เคยเล่นมาไกลถึงขนาดนี้นะครับผมนะ อันนี้เป็นภารกิจสร้างบ้านนะผมสร้างบ้านจัดสรรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขุดเฉยๆนะผมนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาคลิปเดียวให้จบนะผมบ้านหลังนี้ครับผม ผมจะล่ำคลิปเดียวให้จบให้ดูนะครับผม เหมือนในหอตัวนั้นนะครับผมนะเอาคลิปเดียวให้จบเลยนะผมจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาดูใหม่นะครับ คลิปเดียวจบไปเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับผม จุดจวดครับผมนะจุดจวดครับนี่ครับ นี่ผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขุดไปก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่างานขุดราคามันแพง <laughs> นะครับผมเดี๋ยว จบงานนี้จะไปตรงนี้แล้วผมนะจะไป clearing พื้นที่โล่งๆตรงนี้นะครับที่เมืองสองนะครับผม แล้วก็จะวนกลับไปกลับมาอยู่เนี้ยเพราะว่าถนนหมู่บ้านเราเหลือมันเสร็จหมดแล้วมันเหลือแค่บ้านสองหลังนะผม เนี่ยมันเหลือแค่บ้านสองหลังก็เสร็จแล้วนะครับผมนะเนี่ย เดี๋ยวไปที่ตรงนู้นรอนะครับผมนะ เดี๋ยวไปทำตรงนู้นนะครับผมแล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าตรงนี้เสร็จเราก็ไม่มีอะไรทำเราก็จะไปตรงนู้นนะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะให้สร้างอะไรนะลองไป clearing ดูก่อนนะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะให้สร้างอะไรเดี๋ยวเท่าที่ผมทำมันไม่มีอะไรให้สร้างนะ เหมือน clearing เล่นๆนะ <laughs> นะครับผมนะ ถ้าสร้างโกดังมันจะเป็นโกดังโง่ๆคือแบบเราเคยสร้างมาแล้วอ่ะ ทำไมดี ผมอยากทำเป็นตึกทำเป็นอะไรใหญ่ๆนี้ประมาณเนี้ย อันนี้ไม่มีเลยครับผมนะโอ เคก็วานไปแล้วนะก็วานไปครับ โอเค โอเคครับผมยาวไปครับผม เดี๋ยวขุดตรงนี้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวขุดตรงนี้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเสร็จแล้วมันจะสวยงามสักแค่ไหนครับโอ้โหถนนหมู่บ้านเนาะ ไม่เคยเล่นมาไกลขนาดนี้นะครับผม แหมมันจะจบแล้วผมจะจบแล้วเล่นให้จบไปเลย ล่ำทุกงานไปเลยครับผมนะ ส่วนมากก็จะมีแต่งานเดิมมันเหลืองานตรงที่ทำถนนตรงให้ลุงอ่ะยังไม่ได้ไปทำนะผม ทำถนนให้ลุงแล้วก็สร้างบ้านใหม่ครับเหลือตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะไปทำถนนอยู่นะครับผมหรือว่าไปทำ งานหน้าเลย งานนี้เสร็จก็ไปทำเลยดีไหม ก็น่าสนใจดีนะก็ดี ผมน่าสนใจน่าสนใจจะได้ทำไปเสร็จๆไปแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมไปทำเลยแล้วกันเนาะไหนสำหรับงานหน้านะครับผม ไปทำเลยเดี๋ยวสำหรับงานเคลลิ่งเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคเพราะว่าลุงแกรอคิวนานมากครับ <laughs> ลุงแกรอคิวนานมากจริงๆครับ โอเค นี่ครับผมดึงมา นี่ครับ โอเคผมขุดไปครับผมนะครับ ขุดไปเรื่อยครับ โอเคดึงมาดึงมาปึ๊บนี่ครับผมยาวโยนไปครับผม ยาวไปครับชิวๆสบายๆครับผมนะปึ๊บโอเคนะครับ จวดๆครับผมจวดๆนะครับ โอเคยื้อยกล้อยกล้อ นี่ครับผม จวดไปครับจวดไปครับจวดไปแวบนี่ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ แวบตึงดึงมาดึงมาครับ นี่อย่างนั้นแหละครับ ชิวๆสบายๆนะครับผม ชิวๆสบายๆลอยได้ทุกที่ ยูโรไว้ นะครับผม โอเคไปเรื่อยๆครับนะโอ้ตอนนี้แดดจัดแล้วผมนะตอนนี้แดดจัดๆแล้ว โอ้สวยดีจริงๆนะผมโอ้โหบ้านเป็นถนนหมู่บ้านนะครับ ถนนหมู่บ้านอย่างสวยเลยนะอย่างสวยเลยนะครับ งัดไปครับนะงัดไป เวลาขับรถผ่านก็ อะไรล่ะ เวลาขับรถผ่านก็ชมวิวชมเมืองไปด้วยนะผม ก็สามารถวิ่งตรงจากเมืองหนึ่งมาได้เลยครับผมวิ่งตรงผ่านหมู่บ้านมาแล้วก็เลี้ยวอะไรวะเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวขวาไปนะผมนะ เลี้ยวขวาเข้าเมืองได้นะเลี้ยวขวาเข้าเมืองได้แต่ว่าถ้าเลี้ยวขวาตรงนู้นเลยมันจะ ไปหน้าเมืองครับผมจะไปหน้าเมืองได้นะแต่ว่าถ้าเลี้ยวมาตรงนี้มันจะมาหลังเมืองครับผมนะ มาหลังเมืองครับ แวบแวบโอเค ผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขุดเฉยๆนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาล่ำคลิปเดียวให้จบเลยนะผม คลิปนี้ขุดเฉยๆนะผมคลิปนี้ขุดเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเวลาเหลือก็เดี๋ยวแจมให้นะผมเดี๋ยวทำให้ นี่โอเค แวบนี่ครับแวบนี่ครับโอเคขุดไปเรื่อยๆครับผม โอเคเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงนี่ครับเหลืออีกนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวปั๊บเรียบร้อยโอเคนะผมนะ โอ้เลเวล7รอได้กี่นาทีละ7 นาทีเหรอ โอเคแล้ว เพิ่มเติมให้นิดนึงเนาะนะผมเดี๋ยวเอารถไอ้ปูนมาจอด เอารถปูนมาจอดด้านในก่อนนะครับผมนะเพิ่มเติมให้นิดนึงละกันนะครับผมนี่ครับผม รถปูนมาจอดด้านในนี่ครับผมนะ จะได้เทปูนตลอดเลยนะครับนุ่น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  บ้านหลังนี้ยังไม่มีคนมาเช่านะครับผมนะ โอ้โหบ้านสวยมากครับผมนะ เปิดขายแล้วเนี่ยเปิดขายแล้วนะเนี่ยทุกคนนะครับ ใครอยากมาซื้อเช่าก็มาซื้อได้เลยนะครับโอ้โหหลังละ800 ล้านนะครับ <laughs> แพงซะเหลือเกินนะครับ ปึ๊บนี่ครับผม นี่ครับ มาเช่าได้เลยสวยดีนะ มีระเบียงชั้น2ด้วยระเบียงชั้น1ก็มีโอ้โหโต๊ะอาหารโอ้โห โอ้โหยังสวยยังมีร่มด้วยนะผมแล้วประตูทางเข้าบ้านอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนั่นไงนั่นไงไม่รู้นะครับ โอเค เปิดกระจกขึ้นบึ้งนะครับ โอเคยืดออกไปครับผมนะครับ ยืดออกยืดออก ยืดออกโอเคนะผมโอเครถปูน เราไปอยู่ไหนอ๋อน่าจะอยู่หน้างานตรงนู้นเพราะว่าเราไปสอดแนมเนาะ นะครับผมโอเคเราว่าไปหน้างานกันเลยปึ๊บ นะครับผมปุ๊บโอเคเดี๋ยวผมจะถอยเข้าไปนะครับผม นุ่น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 เพราะว่าเรามีปูนอยู่ด้านในนะครับ ถ้ามันไม่มีปูนสังเกตได้ว่าตัวถังตัวนี้จะไม่หมุนนะครับตัวถังตัวนี้จะไม่หมุนนะถ้ามันไม่มีปูนนะครับ อันนี้แสดงว่ามันมีปูนอยู่ เนี่ยไอ้ถังเนี่ยมันจะหมุนนะผมมันจะหมุนนะ ดูที่ว่าเวลาเปิดครับผมเวลาเปิดปูนนะมันจะหมุนไปอีกฝั่งนึงนะอันนี้หมุนมาฝั่งนี้นะ ดูเปิดปูนครับแมบเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะหมุนไปอีกฝั่งนึงเห็นไหมดูปิดแมบมันก็จะหมุนกลับนะครับนี่ ทำดีผมทำดีนะ ปุ๊บเปิด จะหมุนไปฝั่งนู้นนะโอ้โห สมจริงอยู่ทำดีอยู่นะผมนะ โอเค เอาผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปเดียวจบนะครับผมคอยดูนะเดี๋ยวอันนี้ลาดปูนให้จบก่อนนะครับผม ให้สัก10 นาทีแล้วกันเนาะทุกคน โอเค นะผมปื้อโอเคปื้อยืดออกไปโอเคนั่นแหละโอเคนั่นแหละ โอเคนั่นแหละนั่นแหละ โอเค โอเค อ๋อจะหมดแล้วจะหมดอีกแล้ว โอ้โหนี่ผมซื้อไปแล้วผมซื้อไปแล้วนะปูนอ่ะ แหมมีบริการเติมถึงที่ครับเห็นไหม มีบริการเติมถึงที่ครับ ตึ๊บโอเค นี่ครับผมนี่ครับชิวๆสบายๆผมนะ ชิวๆสบายๆนะผม นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมนะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุยกันต่อในคลิปเดียวจะให้จบไปเลยนะผมนะ โอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ